สวัสดียามสายจ้า คลิปนี้กีมาพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 10 มื้อตั้งแต่ 12 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 มาเบิ่งกันเลยว่าสภาพอากาศสิเป็นจั่งใดนะจ้า สำหรับวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 64 ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ กะสิเฮ็ดให้ประเทศไทยยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิสิลดลงอีกเล็กน้อยบางพื้นที่ พี่ๆ น้องๆ ก็ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะจ้า เฮามาเบิ่งในช่วงวันที่ 14 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 กันเลย อากาศกะสิอุ่นขึ้นและกะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออก กะสิเฮ็ดให้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนฝนที่ตกหนักบริเวณภาคใต้ก็จะลดลง คลื่นลมกะจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงเนาะ กี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งมาเล่าให้พี่ๆ น้องๆ ฟัง เพื่อพี่ๆ น้องๆ สิไปเที่ยวจั่งใดก็ว่ากันจ้า เกี่ยวข้าวแล้วละบ่ มาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกันแหน่เด้อจ้า คลิปนี้กี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย